สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ มานั่งปั้นจิ้มปั้นเจอมุมตรงนี้นะ คิดได้ว่าเราจะต้องมาเรียกว่าแชร์แบ่งปันเนาะสำหรับชีวิตในต่างแดนวีซ่าครั้งแรกที่เรามาที่นี่นะคะ ก็เป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนเนาะว่ามันต้องใช้เอกสารอะไรบ้างเนาะเพราะว่าเราทำเองอันนี้ก็ไม่ยาก ใครที่กำลังตั้งเป้าไว้นะ ก็มาฟังกันคร่าวๆแล้วก็อาจจะหารายละเอียดเพิ่มเติมที่มันอัปเดตล่าสุดอันนี้เอาที่เราจำได้ที่เรามาจริงแล้วก็แชร์จริงจากประสบการณ์โดยตรงเลยนะคะ ก็คือหนึ่งอย่างเลยเอกสารที่เราต้องแสดงนะคะ 1หนังสือฉบับจริงที่ยังมีอายุการใช้งานไม่เกิน10 ปีนะคะก็คือพาสปอร์ตของเรานะ คือมีอายุการใช้งานไม่เกิน10 ปี แล้วก็มีหน้าที่ยังเหลืออยู่อย่างน้อย3 เดือนนะคุณ ไม่ใช่เหลืออยู่ไม่กี่วันแล้วไปทำมันก็ไม่ได้นะคะ ไม่เกิน10 ปีแล้วก็หน้าที่ยังใช้ได้3 เดือนนะ ต้องมีนะคุณสมบัติตรงนี้ด้วยนะ2ก็ต้องใช้หนังสือเดินทางเล่มเก่าด้วยนะ ถ้าเราเรียกว่ามันหมดอายุแล้ว แล้วก็เราทำเล่มใหม่ก็ต้องเอาเล่มเก่าไปประกอบกันด้วยนะคะ ตอนที่เรามาตอนนู้นเนาะเราก็มีเล่มเดียวแหละ เล่มเดียวในชีวิต แต่เราจำได้ต้องมาแชร์ไว้ก่อนเผื่อใครกำลังจะมาวีซ่าเยี่ยมเยียนก่อนที่จะมาวีซ่าแต่งงานจะได้เรียกว่าหาข้อมูลไปด้วยนะ อันที่3ก็คือหลักฐาน ก็คือหลักฐานการเปลี่ยนชื่อสกุลนะ เราถึงได้บอกว่าอย่าเปลี่ยนชื่อบ่อยนะคะทำวีซ่าเยี่ยมเยียนไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าคุณทำวีซ่าแต่งงานเนี่ย อะไรที่คุณเปลี่ยนมันจะต้องไปประทับตราแล้วก็เรียกว่าแปลเป็นภาษาเยอรมันแล้วคุณก็จะต้องมีค่าใช้จ่าย คุณต้องจ่ายแพง เปลี่ยนชื่อเป็นนามสกุลเขาก็จะเอานามสกุลเก่านามสกุลใหม่ แล้วก็ทุกอย่างต้องแปลหมดเลยนะ อะไรที่เราเปลี่ยนตัวนั้นก็ต้องเอามาแปล เพราะฉะนั้นเราจะเสียเงินเยอะอย่างที่บอกเนาะ อันที่4แบบฟอร์มคำร้องขอวีซ่าเนาะ เราก็ปริ้นออกมากรอกให้ครบถ้วนขบวนการเนาะ อย่าให้เสียทำครั้งเดียวให้มันผ่านนะคะ ก็คือข้อกฎหมายต่างๆ เขาก็จะมีรายละเอียดเราก็กรอกเข้าไปให้มันครบทุกๆคำถามนะคะ ตัวที่ 5 หลักฐานการประกันสุขภาพเนี่ยตัวนี้สำคัญ หลักฐานการประกันสุขภาพและอุบัติเหตุ นะคะ ซึ่งจะมี การคุ้มครองอาจจะ เรียกว่าอัปเดตนะ แต่ตอนเราทำตอนนู้นมันอยู่ที่ 30,000 ยูโรนะ ก็ เดี๋ยว เราไปซื้อเขาก็จะมาแนะนำเราอีกทีหนึ่งว่าเราต้องซื้อในราคาเท่าไหร่ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยหลักฐานการทำงานเราถึงบอกว่า ถ้าเราไม่รวยเราต้อง พยายามเอาตัวเอง เรียกว่าให้มีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะ อันนี้หลักฐานการทำงานนี่ คุณจำเป็นต้องใช้เลย ถ้าคุณไม่อยากไปวุ่นวายกับครอบครัวเราต้องสร้างตั้งแต่เริ่มแรก ต้องมีงานประจำทำนะ หลักฐานก็คือ เขาก็จะถามเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ว่าเราไปเพื่ออะไร ตอนที่เรามาที่นี่ก็เพื่อนสมัยเรียนเชิญเรามาเที่ยวเนาะ เราก็กรอกสับเสร็จเรียบร้อยว่า มีเพื่อนแล้วก็หลักฐานการเงินของเรานะคุณ มีงานประจำแล้วก็มีเงินเก็บเล็กน้อย นะคะ ซึ่งถ้าเป็นผู้หญิง มาคนเดียวด้วยเนี่ย ตอนนี้น่าจะยากมากแล้วล่ะ นะคะ เขาก็จะตรวจสอบเข้มมากๆเลย เนาะ แล้วกรณีที่ เป็นเจ้าบ้านเนาะก็เพื่อนเราก็จะเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดโอ้ยมีเพื่อนดีเป็นสีแก่ตัวดีนะเราจนแต่เรามีเพื่อนดีเราก็จะสามารถ ให้เพื่อนเชิญมาได้เนาะบางทีเรามีแค่เงิน ค่าตั๋วเครื่องบิน ประมาณ 40,000 เราก็ไม่สามารถมาอยู่ที่นี่ได้นะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงมาก เพราะฉะนั้นเราจนเนี่ยเราต้องมีเพื่อนที่ดีเอาไว้คบเอาไว้ไม่เสียหลายเนาะ แต่ต้องจริงใจนะอย่าไปหลอกเพื่อนอันนั้นไม่เอานะคะ แล้วก็นั่นแหละของเราก็มีแค่นี้แหละมีเงินในบัญชีทุกอย่าง เราจะมี statement 6 เดือนนะเขาก็จะย้อนหลังให้เรามาประกอบ ทำเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียน ต่างๆนานาแล้วก็รายละเอียดอื่นๆ เท่าที่จำได้ ก็อย่างแน่นอนเนาะเราไม่กล้ามา3 เดือนนะเพราะว่าไม่ใช่แบบ <laughs> มีสามีรวยเชิญมาเนาะนี่มาเที่ยวกับเพื่อน เราก็ทำได้แค่ เอาเท่าที่ได้ทำงานประจำด้วยก็ต้องลาออกนะถ้าคุณจะมาเที่ยวแบบเนี้ย นะประเทศไทยมันไม่เหมือนประเทศ ยุโรปที่เขาจะลาท่องเที่ยวได้3 เดือนเอ้ยไม่ใช่ได้ทั้งเดือนคือลาได้ทั้งเดือน นะคะ3 อาทิตย์หรือ4 อาทิตย์เนี่ยเขาจะให้พนักงานหยุดแต่ว่าประเทศไทยลาออกค่ะ นะเพราะฉะนั้นวีซ่าเยี่ยมเยียนก็ทำไม่ยากนะคะ คลิปนี้ก็จะไม่ยาวมากเราก็จะมาแชร์สั้นๆเกี่ยวกับวีซ่าเยี่ยมเยียนวีซ่าเซ็งเก้นในประเทศเยอรมันนั่นเองนะคะเอาแบบสั้นๆแต่ว่าได้ใจความก็มีที่พูดมาแล้วสรุปก็มี 5 ข้อที่พูดมาเนาะหนังสือเดินทางฉบับจริงแล้วก็หนังสือเดินทางฉบับเก่าด้วยนะคะแล้วก็หลักฐานการเปลี่ยนชื่อต่างๆนานาเนาะแล้วก็แบบฟอร์มคำร้องขอวีซ่าหลักฐานการประกันสุขภาพและอุบัติเหตุเนี่ยอันเนี้ยสำคัญที่เขาจะไม่แต่งงานกับเราเพราะเขาไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการประกันสุขภาพแล้วเรื่องฟันก็สำคัญมากอุ้ยจ่าย 2-3 แสนคุณนะคะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยสำหรับคลิปนี้สั้นๆสั้นๆไม่พูดเยอะเนาะให้เราเรียกว่าอะไรนะประสบความสำเร็จกับการที่จะมาใช้ชีวิตในต่างแดนเนาะเป็นกำลังใจให้กันนะคะบ๊ายบาย Tschüss.